สวัสดีพี่น้องนักลงทุนสายเลือดบล็อกเชนทุกคนทุกท่าน อังคารที่ ยี่สิบสาม กันยายน สองพันยี่สิบห้า นะครับ วันนี้ Fear Greed Index สี่สิบสาม จากวันนี้ สี่สิบห้า กับบรรยากาศที่ไม่ต้องมีคำอธิบาย ความแดงเดือด ความใจหายใจคว่ำ ฤดูที่แตกต่าง มาถึงแล้วหรือเปล่า สมัยก่อนคนที่เข้ามาลงทุนนานแล้ว คนที่มารุ่นคริปโต หนึ่งแปด หนึ่งเก้า สองศูนย์สองหนึ่ง เนี่ย เวลาตลาดแดงเรารู้ เรามีคำตอบ เวลารุ่นน้องถามเราตอบได้ พี่ทำไมตลาดแดง อ๋อ ฟัด ยู เอส ดี ที ฟัด เมาส์ก๊อก ฟัด เอฟ ที เอ็กซ์ ฟัดโดคอนหาย ฟัดพี่ตีจะติดคุก แต่สมัยเนี้ย เวลาตลาดแดง งงมันไก่ตาแตก อารมณ์เหมือนเด็กหลงกับแม่ที่โลตัส ไม่รู้เกิดอะไรขึ้น ในขณะที่ทองคำไปทำ all time high เอส แอนด์ พี ห้าร้อย NASDAQ Dow Jones เขียวเหมือนสักราชโต๊ะสนุก หุ้น Nvidia Tesla Apple to the moon แต่ตลาดคริปโตของพวกเราเหมือน Gen Z เนปาลตั้ง short position นะครับ ก็อย่างที่ผมเคยเรียนหลังเฟดลดดอกเนี่ย ผมไม่กลัวอะไร กลัวอย่างเดียวกลัวเจ้าปั่น และดูเหมือนเจ้าจะปั่น ลอง liquidate เละนะ ทีนี้เมื่อวานมีรายงานจากหน่วยงาน เอส อี ซี นะครับ หรือรายงานที่บริษัท Strategy ส่งให้ เอส อี ซี รายงานที่บอกว่าระหว่างวันที่ สิบห้า กันยายนถึง ยี่สิบเอ็ด กันยายน บริษัท Strategy ซื้อ Bitcoin เพิ่ม แปดร้อยห้าสิบ บี ที ซี ในราคาเฉลี่ย หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นเจ็ดพันสามร้อยสี่สิบสี่ ดอลลาร์สหรัฐต่อ บี ที ซี ทำให้ตอนนี้ Strategy ถือครองทั้งหมดนะครับ หกแสนสามหมื่นเก้าพันแปดร้อยสามสิบห้า บี ที ซี พ่อใหญ่เวลาซื้อเนี่ย จะต้องรายงานถ้าจำไม่ผิดภายใน สี่ วันนะ เท่ากับว่าพ่อใหญ่ซื้อปุ๊บล่วงปั๊บ ดวงนักลงทุนพ่อใหญ่ก็โดนนะครับส่วนข่าวดีสำหรับนักลงทุนที่ถือเคล็ดนะคุณจิมเคมเมอร์ บุคคลที่โลกแทงสวน จิมบอกหุ้นจะขึ้น หุ้นลง หุ้นจะลงหุ้นพุ่ง ล่าสุด จิมเคมเมอร์บอกงี้นะฮะ แกบอกว่าคริปโตเนี่ยพุ่งมาเยอะแล้ว ผมอยากเห็นตลาดคริปโตชะลอได้แล้ว หยุดโตสักพักหนึ่ง บนโลกโซเชียล บน X บน Twitter ทุกคนร้องกรีด ทุกคนมองว่า bullish นะ bottom แล้วตอนนี้เป็นขาขึ้นเตรียมตัวรวย ถ้าจิมพูดอย่างนี้ตลาดพุ่งแน่นอน เพื่อนๆคิดไง ทีนี้มาพูดถึง เมื่อวานนี้นะเมื่อวานนี้ถ้าใครจำได้เราพูดถึงข่าวลุงทรัมป์เตรียมออกมาประกาศหรือแถลง ข้อมูลที่ลุงทรัมป์บอกว่าจะเป็นประวัติศาสตร์การแพทย์ หรือประวัติศาสตร์ของอเมริกาในเรื่องของการแพทย์ เรื่องนี้เป็นเรื่องใหญ่ เรื่องยาไทเลนอลนะเมื่อวานนี้ลุงทรัมป์พูดแล้ววันนี้ผมกล้าพูด ลุงทรัมป์ออกมาเตือน สาวตั้งครรภ์ คำเตือนเนี่ยแกพูดสั้นๆแบบนี้ฟังภาษาอังกฤษไม่รู้ก็รู้
Don't take Tylenol.
Don't take Tylenol.
นะ ก็ถ้าเราเข้าไปดูข่าว สื่อข่าวฝั่ง Republican ฝั่งขวาอย่าง Fox News เนี่ย เราจะเห็นข้อความอย่างเช่น พวกคุณทำงานกันหนักมากขอบคุณมากเรารักพวกคุณ ขอให้พระเจ้าคุ้มครองประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์และโรเบิร์ตเคนเนดีจูเนียร์เลขาธิการกระทรวงสาธารณสุข แต่ถ้าเราเข้าไปดูข่าวจากฝั่งเดโมแครตอย่างช่อง ซี เอ็น เอ็น เนี่ย เราก็จะเห็นคอมเมนต์อย่างเช่น ปัญหาที่แท้จริงมันไม่ใช่ยาไทเลนอลแต่มันเป็นคนในรัฐบาลผู้มีตำแหน่งหน้าที่ แต่ไม่ได้ถูกฝึกมาให้เข้าใจถึงหลักฐานข้อมูลเชิงวิทยาศาสตร์ นะ ท่านนี้บอกว่าฝ่ายบริหารกำลังบิดเบือน ปั่นตลาดเพื่อผลประโยชน์ส่วนตน นะครับ ก็เพื่อนๆที่อยู่ตรงกลางคิดไงคอมเมนต์เข้ามา ส่วนข่าวดีที่ผมมองว่าดีมากๆซึ่งเวลาตลาดแดงเนี่ยหลายคนไม่ค่อยอยากฟังข่าวดีเท่าไหร่ แต่นี่จะเป็นข่าวดีสำหรับสายถือสายโฮ อนาคตข้างหน้าเนี่ย เราอาจจะมีกินมีใช้มีเกียรติมีศักดิ์ศรีเพราะข่าวนี้ก็ได้ ข่าวที่พูดถึงจดหมายของ House Financial Service Committee นะครับ กรรมาธิการบริการทางการเงินสภาผู้แทนราษฎรสหรัฐเนี่ย จดหมายเขียนถึงประธาน เอส อี ซี คุณพอล แอตกินส์ เนื้อหาของจดหมายคร่าวๆนะครับเขาบอกว่าการสนับสนุนคำสั่งฝ่ายบริหาร Executive Order หมายเลข หนึ่งสี่สามสามศูนย์ ของประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์ ลงนาม เจ็ด สิงหาคม สองพันยี่สิบห้า ว่าด้วยการเปิดทางเลือกให้คนอเมริกันที่มีบัญชีเกษียณ โฟร์ โอ วัน เค เนี่ย สามารถลงทุนในสินทรัพย์ทางเลือก Alternative Assets เช่น Private Equity Hedge Fund Real Estate รวมถึงสินทรัพย์ดิจิตอล คณะกรรมาธิการร้องขอให้หน่วยงาน เอส อี ซี อำนวยความสะดวกในการเข้าถึงสินทรัพย์ทางเลือก ทบทวนแก้ไขกฎเกณฑ์ เพื่อพิจารณาการขยายสิทธิ์ เพื่อให้เข้าถึงพอร์ตการลงทุนของคนอเมริกัน ที่สะสมเพื่อการเกษียณ นะ พูดภาษาชาวบ้านคือ คำสั่งพิเศษของลุงทรัมป์เนี่ย มันออกมาแล้วออกมาตั้งแต่เดือนสิงหาคม เปิดทางให้คนอเมริกันเนี่ยสามารถลงทุนกับกองทุนเกษียณ โฟร์ โอ วัน เค ลงทุน แบบสะสมออมทรัพย์กับคริปโตได้ แต่ตอนนี้ ทาง เอส อี ซี ยังไม่เอามา implement ยังไม่เอามาวางเป็นกฎระเบียบแนวทาง ตอนนี้เลยร้องขอให้ เอส อี ซี เนี่ยรีบๆหน่อย อย่าดองงาน นะครับ คือตรงนี้เนี่ยเพื่อน คนที่ตามข่าวคริปโตมานานจะทราบดี กองทุนเกษียณ โฟร์ วัน เค กองทุนที่ เวลาเราไปสมัครงานเนี่ย เอช อาร์ จะถามเลย เฮ้ย คุณต้องการหักเงินส่วนหนึ่งลงทุนกับนู่นนั่นนี่ไหม ของ Fidelity เนี่ยเขาทำ โฟร์ วัน เค Bitcoin กองทุนเกษียณทำมานานแล้วทำมาตั้งแต่ปี สองพันยี่สิบสอง แต่ถ้า คำสั่งฝ่ายบริหารของลุงทรัมป์ มันถูก implement เอส อี ซี ออกแนวทางเนี่ย มันจะเปิดกว้างหมดเลย นะเปิดกว้าง ถ้าจากเดิมที่บริษัทเราต้องเชื่อมกับ Fidelity ถึงจะลงทุน Bitcoin โฟร์ วัน เค ได้เนี่ย มันจะให้แบบ เป็นมาตรฐานเลย นะคนอเมริกัน โฟร์ วัน เค ทุกกองทุนสามารถเปิดให้ลงทุน Bitcoin เอ่อ Crypto อี ที เอฟ Tokenized Fund แล้วก็ทุกอย่างที่เกี่ยวคริปโตที่จดทะเบียนภายใต้ เอส อี ซี นะครับ เพราะนั้น ลุ้นว่าพอแอดกินรีบปั่นงาน เพราะตอนนี้ คนที่ถือคริปโตโดยเฉพาะคนที่ถือออคอยเนี่ยใจคอไม่ค่อยดีเท่าไหร่ อาจจะเป็นเพราะเจ้าปั่น หรืออาจจะเป็นเพราะ เหตุการณ์ ความตึงเครียดกำลังจะเกิดขึ้นหรือเปล่า เพื่อนๆที่ตามข่าวภูมิรัฐศาสตร์ คิดยังไงคิดว่ามีส่วนเกี่ยวข้องไหม มีอะไรเสริม คอมเมนต์เข้ามา วันนี้คร่าวๆเนื้อๆประมาณนี้นะครับ เช่นเคยนะครับ การ์ดอย่าตกทั้งในเรื่องสุขภาพและในเรื่องการลงทุน ขอให้เพื่อนๆทุกคนโชคดี ขอให้ปลอดภัย ดูต่อไปครับผม
Bitcoin จะขึ้น จะลงยังไงไม่รู้ Ethereum วิ่งไปบนฟ้าแต่แกจะแพง เอ็กซ์ อาร์ พี จะบินไปสุดดาวกับฟ้าเราจะยังไง ต้องดูต่อไปอะ บี เอ็น บี อยู่ในมือก็ถือต่อไปจะแค่มาเฮาหรือจะรวยล้นฟ้าต่อไปฟ้าจะยังไงไม่มีใครรู้แต่ขยับบอสตาร์เซซับและเชนลูนางแต่เราไม่กลัวตลาดมันแรงมันขึ้นซัดใจ โลกการเงินมันเปลี่ยนเร็วไปถ้าอยากรู้จริงๆต้องดูต่อไป ใครเล่นสั้นใครถือยาวก็แล้วแต่ไม่ต้องรีบอย่าใจร้อนให้ไวอนาคตคริปโตต้องดูต่อไป ใครจะรวยใครจะจนใครจะหลุดใครจะไปเรื่องของเหรียญเรื่องของใจไม่มีใครตอบได้ โฮเดียวกันไว้แล้ววันหนึ่งคุณจะเข้าใจ คำเดียวสั้นๆเราต้องดูต่อไป บี เอ็น บี อยู่ในมือก็ถือต่อไป เอ จะแค่มาห้องหรือจะรวยล้นฟ้าต่อไปว่าจะยังไงไม่มีใครรู้ เวกเตอร์ต่อไปเคยล้มอยู่ในมือก็ถือต่อไป G A